สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับตองหนึ่งกฤษฎากู๊ดคาร์เองครับวันนี้ก็จะมาให้ดูรถผู้บริหารนะครับคันนี้นะก็เป็น Toyota Camry ปี 2017 นะครับตัว 2.0G ให้ดูนะครับรายละเอียด detail นะครับว่ารถคันนี้เป็นรถมือเดียวสีเดิมรถสวยนะครับเดิมทั้งคันไม่ 70,000 กว่าโลนะครับมาด้วยค่าตัวของเขาแค่ 739,000 บาทนะครับหน้าแหลมขึ้นนะครับเปลี่ยน minor change ใหม่นะครับข้างหน้าจะเป็นไล่ด้วยโครเมียมเยอะขึ้นนะครับท่านลูกค้าดูนะครับไล่ด้วยโครเมียมมากขึ้นนะครับโลโก้โตต้าใหญ่ขึ้นนะครับแล้วมาด้วยไฟนะครับเป็นโปรเจคเตอร์มี LED นะ เห็นไหมครับไฟดูสวยขึ้นเป็นไฟหน้าตาโฉบเฉี่ยวขึ้นไฟแหลมขึ้นนะครับและข้างหน้านี้นะครับก็เป็นเหมือนจมูกนะครับอันใหญ่ นะครับเป็นเหมือนปากคนนะแล้วก็มีตัวไฟตัดหมอกนะครับทั้งสองฝั่ง มันดูสวยงามขึ้นนะครับและอีกอย่างหนึ่งมันทำให้ในการขับขี่รถนะครับเกาะถนนยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าหน้ามันจะกดลงนะครับแล้วก็ เรื่องแอโรไดนามิกนะครับมันจะกด เวลาลมผ่านนะครับเห็นไหมครับ ฝาโปร่ง นะครับมันจะกดลงตรงที่ซุ้มล้อนะครับเห็นไหมครับสวยงามนะครับและก็จะเพิ่มด้วยโครเมียมมากขึ้นนะครับเป็นรถสีบรอนซ์เงินนะครับตัดด้วยโครเมียมไล่ด้วยสีดำนะครับ มันดูลงตัวและสวยงามนะครับท่านลูกค้าครับนะครับมาดูต่อที่ซุ้มล้อ นะครับเป็นลายล้อแม็กนะครับล้อลอยจากโรงงานและสิ่งที่ท่านจะได้ต่อนะครับซื้อไปแล้วไม่ต้องไปทำอะไรกันเลยนะครับ ยางนะครับปี 2020 เป็นยางใหม่ๆของบริสโตนนะครับสัปดาห์ที่ 30 นะครับสัปดาห์ที่ 30 ปี 2020 นะครับปี 2020 ถือว่ายางยังใหม่อยู่และได้ยางบริสโตนนะครับเป็นยางคุณภาพเกรดชั้นนำนะครับของประเทศไทยกระจกนะครับมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็ฝังไฟเลี้ยวไว้ นะครับฝังไฟเลี้ยวไว้ให้ดูสวยงามขึ้นนะครับให้ดูสวยงามขึ้นนะครับ มานะครับ detail ข้างรถนะครับมิตินะครับเวลา สาดกล้องไปแบบนี้จะเห็นมิติจะเห็นสันนะครับ จะเห็นเหลี่ยมต่างๆนะครับไม่มีนะครับรอยบุบไม่มีรอยกระแทกนะครับไม่มีแม้แต่ แม้กระทั่งลักยิ้มนะครับถ้ามีลักยิ้มนะครับจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับไม่มีนะครับคุณตากล้องครับ นะครับและก็ได้กุญแจ นะครับเป็นแบบใหม่เห็นไหมครับใหญ่ขึ้น นะกุญแจก็ดูสวยงามนะครับจับกระชับขึ้นนะครับแล้วก็หลายคนนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับรถคันนี้เช็คศูนย์ตลอดนะครับมี book คู่มือ service แล้วก็กุญแจสำรองครบนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับมือจับจะเป็นโครเมียมนะครับไล่ด้วย สีตัวรถนะครับข้างบนนะครับแต่โครเมียมจะอยู่ตรงนี้ ข้างหลังนะครับตัวนี้ก็เป็นบั้นท้ายใหม่แล้วนะครับ บั้นท้ายใหม่นะครับหน้าใหม่นะครับหน้าใหม่บั้นท้ายใหม่นะครับดูบั้นท้ายของเขานะครับไฟ LED นะครับแล้วก็ไล่ด้วยโครเมียมนะครับตั้งแต่ ข้างเลยนะครับตั้งแต่ข้างนะครับตั้งแต่ไฟท้ายนะครับด้านข้างนะครับยาวจนมาถึงฝั่งนี้นะครับ สวยงามเหลือเกินครับท่านลูกค้าครับสัญลักษณ์ต่างๆนะครับอยู่จุดเดิมนะครับ Camry นะครับจุดเดิม 2.0G D4S นะครับและก็มีเซ็นเซอร์อีก 4 จุด นะครับมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยกันอีก 4 จุดนะครับและข้างหลังนะครับเป็นสเกิร์ตนะครับ เป็นชุดแต่งนะครับมา เป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วดูนะครับท่อสามารถทำออกคู่ได้นะครับก่อนที่จะไปดูข้างหน้านะครับท่านลูกค้าครับ อยากให้ดูข้างหลังก่อนทำไมผมถึงอยากให้ดูข้างหลังครับลูกค้าครับอยากให้ดูนะครับว่า Camry นะครับมัน ใหญ่เหลือเกินนะครับมันเป็นรถ body ที่ใหญ่นั่งสบายไม่ว่าจะเป็นคนข้างหน้าคนข้างหลังและก็ที่เก็บของนะครับก็ใหญ่มากนะครับ แล้วจะเปิดให้ดูนะครับอุปกรณ์นะครับ นี่นะครับไม่เคยขยับไม่เคยถอดออกนะครับยางอะไหล่เห็นไหมครับใหม่มากยางอะไหล่ก็เป็นแม็กนะครับ ใหม่มากครับท่านลูกค้าครับเห็นไหมครับ สวยงามนะครับใครสนใจนะครับบอกได้เลยนะครับรถรุ่นนี้นะครับ สีบอลสีเดิมๆนะครับปี 17 ไมล์ 70,000 กว่าโลนะครับไมล์ 70,000 กว่าโลราคา 729,000 บาทดูคลิปผมนะครับ 729,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้ครับลูกค้าครับได้ทั่วประเทศ นะครับใครลูกค้าประวัติดีนะครับอยากกู้ไฟแนนซ์เต็มนะครับ กู้ไฟแนนซ์เต็มได้เลยครับลูกค้าครับกับรถคันนี้ นะครับกู้ไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 บาท 15,000 บาทนะครับจะเป็นระบบกุญแจ keyless แล้วนะครับ เป็นระบบกุญแจ keyless ปุ่มสตาร์ท ผมให้ดูแผงประตูก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นหนังนะครับหนังนิ่มๆสีดำ นะครับที่ขอบประตู นะครับหนังนิ่มๆสีดำนะครับแล้วก็เป็นหนังสีครีมนะครับ เป็นหนังสีครีมแผงประตูไม่มีรอยนะครับยังสวยงามนะครับสมราคาเป็นโตโยต้าแคมรี่ นะครับรถตัวนี้แล้วก็มาคอนโซลหน้านะครับเรียบร้อยไม่มีรอยคราบกาวไม่มีรอยแปะนู่นแปะนี่นะครับเป็นแอร์แบ็กสองฝั่งนะครับแล้วก็ เป็นหนังนะครับแล้วก็เย็บ วิ่งได้สีดำ นะครับตัวข้างบนตัวนี้นิ่มๆนะครับซับแรงกระแทกได้ พอมานะครับข้างล่างก่อนจะถึงเก๊ะนะครับไล่ด้วยลายไม้ นะครับไล่ด้วยลายไม้เคลือบนะครับอากอสนะครับตัวนี้ทำให้มันแข็งแรงทนทานขึ้นนะขีดก็ไม่เป็นริ้วรอย นะครับตัวนี้ พอมาชั้น นะครับก็เป็นหนังอีกนะครับเป็นหนังนิ่มๆนะครับ กดได้นะครับไม่ใช่เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับแล้วก็เก๊ะนะครับ ไว้ใส่ของใหญ่นะครับ เบาะนะครับต้องเรียนแจ้งแบบนี้นะครับเบาะคัมรี่คนนั่งข้าง คนขับนะครับสามารถเลื่อนเบาะได้ เพื่ออะไรนะครับ ลูกค้าว่าเขาคิดมาเพื่ออะไรครับตัวนี้ ผมคิดเอาเองนะครับว่าบางทีนะครับคนนั่งข้างเราอาจจะเป็นพ่อเป็นแม่หรือเป็นพี่น้องเราหรืออาจจะเป็นแฟนเราเวลานั่งรถแล้วหลับ นะครับก็เลื่อนเบาะให้เลยนะครับแล้วเอนนอนให้ด้วยนี่นะครับความพรีเมียมนะครับของ Toyota Camry และได้เบาะหนังนะครับเบาะหนังใหญ่นั่งสบาย นะครับแอร์นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเย็นฉ่ำแน่นอน พอมาคอนโซลนะครับทำปุ่มกด ระบบแอร์นะครับเป็นระบบแอร์ออโต้นะครับแบบแยกโซนได้แล้วนะครับเป็นระบบแอร์ออโต้แบบแยกโซนได้แล้วแล้วก็มีม่านข้างหลัง นะครับนี่นะครับปุ่มเปิดปิดม่านนะครับข้างหลัง นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ม่านนะครับทำงานอัตโนมัติ ทำงานอัตโนมัตินะครับเวลาเราเข้าเกียร์ นะครับเราเข้าเกียร์มันก็จะลงให้เห็นไหมครับจะได้ยินเสียงตืดตืดตืดม่านก็จะลงให้เวลาเรากลับเข้ามาปกตินะครับมันก็จะขึ้นให้เพราะว่าเราเลื่อนปรับตั้งเอาไว้นะครับเพื่อคนนั่งหลังนะครับสบายขึ้นเวลาแสงดงแสงแดดนะครับท่านลูกค้าครับ สามารถวางนะครับปุ่มกดตรงนี้เลยครับเห็นไหมครับทำงานแล้วครับ เห็นนะครับคุณตากล้องครับ นะครับตรงนี้นะครับเป็นปุ่มกดแบบไร้สายนะครับ ของโตโยต้านะครับซึ่งออกแบบมาล้ำเหลือเกินนะครับคันเกียร์นะครับเป็นแบบใหม่แล้วนะครับถุงเกียร์ถุงหุ้มเกียร์อะไรเป็นแบบใหม่แล้วนะครับเป็นระบบเกียร์ แบบขั้นบันไดนะครับของโตโยต้านะครับทนแน่นอนมีสาย USB มีสาย AUX นะครับ ส่วนพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยสี่ก้านนะครับมีมัลติฟังก์ชัน2ฝั่ง นะครับมี cruise control สายปัดน้ำฝนฝานี่คือไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ไฟหน้าต่างๆนะครับและสิ่งที่ได้มาเพิ่มเติมนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ก็คือปุ่มสตาร์ทแล้วก็ระบบกันลื่นนะครับ ASC รถแซงขึ้นมาด้านข้างนะครับจะมีสัญญาณเตือนที่กระจกนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเป็นรูปรถสีส้มๆขึ้นมาเตือนให้เรารู้นะครับว่า บางทีมันเป็นจุดองจุดอับนะครับแล้วก็มีตัว park sensor นะครับให้มาเบาะนะครับเซตได้2ระดับนะครับฝั่งคนขับนะครับปรับได้นะครับเซตได้นะครับ2ระดับสามารถเซตสามารถตั้งไว้ได้นะครับท่านลูกค้าครับ <laughs> ชอบมากเลยนะครับ ขึ้นมาด้านหลังนะครับแอร์เราก็มี นะครับแอร์เป็นออกจากคอนโซลกลางนะครับแอร์มีนะด้านข้างหลังนะ ผมทำให้ดูก่อนนะครับ ดูเข่าผมนะครับห่างเยอะนะครับท่านลูกค้าครับ ห่างเยอะนะครับนี่มาถึงเสากลางนะครับนี่ผมสูง175ห่างเยอะนะ ถือว่าค่อนข้างสบายนะครับห่างเยอะแล้วก็ข้างๆนะครับจะมีม่านนะครับม่านดึงขึ้นมา เห็นไหมครับ มีม่าน ข้างหลัง ม่านด้านข้างนะครับนั่งสบายนะครับ แล้วก็ตัว วางแขนนะครับ นั่งหลับไปได้เลยครับเดินทางไกลๆถือว่า เป็นรถผู้บริหารนะครับรถซีดานผู้บริหารขนาดใหญ่ นั่งสบายนะครับ เบาะก็นั่งสบายนะครับแล้วก็ไม่มีรอยขาดเห็นไหมครับตึงเปี้ยนะครับพวกเรื่องเบาะ แล้วก็ส่วนภายในมาดูความสะอาดครับลูกค้าครับแผ่นยางนี้เราแกล้งรองเอาไว้ นะครับเพื่อเวลาลูกค้ามาดูรถนะครับขึ้นลงรถแต่ถ้าเป็นพรมของเขามาจริงๆนะครับจะเป็นพรมกำมะหยี่ นะครับเป็นพรมกำมะหยี่และตาของโตโยต้านะครับ ให้มันดูเหมือนอารมณ์อยู่ในบ้าน นะครับบ้านนะครับเวลาพื้นสัมผัสลงไปนี่คือเหมือนพรมอยู่ในบ้าน นะครับเห็นไหมครับมีพรมทุกจุดนะครับ เป็นเครื่องตัวใหม่นะครับ VVTi และตัวนี้ก็เป็นระบบเกียร์รุ่นใหม่แล้วนะครับ ไล่กันตั้งแต่ฝากระโปรงนะครับน็อตไม่เคยมีขยับนะครับสีเดิมห้องเครื่องเดิมคานเดิมฝากระโปรงเดิมนะครับดูได้เลยความสวยงาม น้ำมันเครื่องนะครับฝาสูบนะครับยังไม่มีเยิ้มนะครับดูสะอาดหมดจด บอกได้เลยนะครับไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับและดูนะครับ อาร์คนะครับอาร์คต่างๆอยู่ครบแล้วก็สีแต้มออกจากโรงงาน มันเป็นรถปี 2017 ครับรถมือเดียว 70,000 กว่าโลราคานี้พร้อมยางใหม่ปี 2020 กันเลยทีเดียวในราคา 729,000 บาทนะครับสนใจติดต่อน้องตองหนึ่งได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 083 25 ตัวแล้วก็ 03 บอกว่าติดต่อน้องตองหนึ่งนะครับยินดีรับทุกสายให้คำปรึกษาทุกท่านจัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพและทั่วประเทศไทยจัดผ่านเสร็จจัดส่งฟรีสำหรับกฤษฎากู๊ดคาร์ วันนี้นะครับก่อนจะจากไป ต้องขอฝากนะครับ ติดตามเพจ Facebook ไว้นิดนึงนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมและทีมงานนะครับ แล้วก็ใน YouTube Channel กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ติดตามข่าวสารต่างๆ ของกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับ วันนี้ผมต้องขอจากกันไปก่อนกับ Toyota Camry 2.0 G ในราคา 729,000 บาท สวัสดีครับ